สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆช่องทางมากๆเลยนะคะ จริงๆ จากใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ก็ใครอยากที่จะขอบคุณนะคะ หรือว่าสนับสนุนช่องนะคะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากเปิดไพ่เช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาเป็น consult ทั้งเรื่องหัวใจเรื่องของชีวิตทางออกต่างๆ ไม่สบายใจอึดอัดก็ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่าน กำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจหรือว่าอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่บางท่านได้รับกำลังใจไปแล้วก็สู้ๆค่ะลุยเต็มที่เลยนะคะ เช้าๆแบบนี้เรามาเช็คพลังงานค่ะ ของทุกๆคนกันนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณจะได้พบเจอกับอะไรคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับทุกๆคนค่ะ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands Nine of Wands นะคะ Nine of Cups สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ Nine of Cups นะคะ Nine of Cups กับ Nine of Cups นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ Six of Wands Three of Cups สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Nine of Swords Nine of Swords นะคะ The Moon นะคะ มัน รู้สึกได้เลยว่าบางอย่างนะคะ มี แล้วก็ Ace of Wands นะคะ Eight of Wands 8ไม้เท้า Page of Wands ค่ะ แล้วก็ The Star ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ที่สวยงามมาก เป็นพลังของ แหมการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ พลังงานวันนี้บอกเลยว่า เป็น passion ของไฟนะคะ คุณจะทำอะไรไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะลงมืออะไรนะตอนนี้นะคะ ขอให้เหมือนกับว่าหา passion หาความหลงใหลนะคะ ในตัวตนของงานนั้นๆ ของสิ่งนั้นๆที่คุณจะทำนะคะ คุณมีความสุขกับอะไร เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างจะจุดประกายจุดไฟนะคะ ขึ้นมาอีกครั้งจงลุกฮึบขึ้นมานะคะ มีพลังมีไฟกับตัวเอง ดูแลตัวเอง support ตัวเอง ถ้ากำลังรู้สึกห่อเหี่ยวอยู่กำลังรู้สึกท้ออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ คุณได้ฟังเสียงสิ่งนี้นะคะ ที่กำลังจะพูดไปขอให้ลุกขึ้นสู้ขึ้นมาค่ะ ดั่ง หนึ่งไม้เท้าแล้วก็อัศวินไม้เท้านั่นเองนะคะ เพราะความ มีพลังของคุณนะคะ จะทำให้คุณก้าวสู่อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างและประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังนอยหรือว่ากำลังหาอะไรบางอย่างนั้นจงรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งลบๆนั้น สิ่งที่มันยังไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่มันเป็นปัญหา สิ่งที่มันเป็นประเด็น หนึ่งไม้เท้าอัศวินไม้เท้า หาความสุขให้กับตัวเองค่ะ คิดในสิ่งที่คุณมีความสุข ทำในสิ่งที่คุณมีความสุข อะไรที่เป็นลบอะไรที่เป็นทุกข์ละวางไว้เลยตอนนี้ คุณวางไว้เลย คุณทิ้งไว้เลยนะคะ มันไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น มันมีแต่ทำให้เราจมไปกับสิ่งนั้นนะคะ จงมีความสุขกับตัวเอง ดึงดูดสิ่งที่ตัวเอง ต้องการเข้ามานะคะ หันไปหาสิ่งที่ตัวเองมีความสุขทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง การอยู่กับต้นไม้ การออกไปธรรมชาติ การเดินทางออกไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ การหา energy ใหม่ๆ ย้ายตัวเองไปอยู่ energy ใหม่ๆนะคะ สร้างพลังให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณกำลังจะได้ประสบความสำเร็จ คุณกำลังจะต้องเหมือนกับว่าเจอสิ่งที่ดีกว่า เพราะเป็นพลังของบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจงเคลื่อนต่อไปกับสิ่งที่คุณต้องการ ทำอย่างมีความสุข ทำอย่างมีพลังที่ดีมากๆ อะไรที่รู้สึกว่ามีความสุขจงทำแล้วก็ลุยเต็มที่ อะไรที่รู้สึกว่ามี toxic มีประเด็นหรือว่าอะไรที่มันลบๆก็ตาม หยุดไว้ก่อนนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่ วันและที่ใช่ของมัน เราต้องเคลื่อนตัวเองออกมา เคลื่อน energy ตัวเองออกมา สู่ energy พลังงานที่ดีๆนะคะ พลังงานของการประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ มันจะมีเรื่องของการ แข่งขัน การสู้ การลุย passion ของไฟนะคะ ทั้งนั้นเลย แล้วก็ความรู้สึกของ ถ้วยที่ มีสิ่งดีๆ เริ่มต้นดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นความรู้สึกของบางอย่างที่รอคอยการที่จะได้เจอคนที่รัก เจอคนรัก เจอคนที่ใช่ เจอคนที่มีความผูกพันนะคะ เรื่องงานแน่นอนค่ะ สู้และลุยเต็มที่คุณจะประสบความสำเร็จ แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มีสัญญาณทรายของความคิดถึงนะคะ เข้ามาหาคุณนะคะ จากคนไกลคนที่ชอบคุณอยู่ คนที่คุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว และมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะคะ เป็นพลังงานแห่งความคิดถึงเข้ามา และจะมีคนเข้ามาจีบคุณด้วยนะคะ จะเป็นคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ เข้ามาคุยกับคุณ เข้ามานัดเดทนัดเจอนะคะ ได้พบเจอกันได้เดทกันนั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่รู้สึก คุยมาแล้วสักระยะ นานแล้วนะคะ เป็นปีปีกว่าขึ้นไปเนี่ยนะคะ จะเริ่มเหมือนกับว่าอาจจะได้ plan วางแผนมาเจอกันแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกับบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันกำลังสุกงอม ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มที่แบบสุกงอมแล้ว และช่วงจังหวะเวลาที่จะมาเจอกันเนี่ย มันอาจจะ เป็นช่วงจังหวะที่ใช่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันลงตัวค่ะ เป็น timing ที่ลงตัว เพราะฉะนั้นรอแล้วก็อดใจไปก่อนนะคะ คุณจะได้พบเจอออกเดทกับใครบางคนที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยใครหรือว่าเจอหรือยังไม่เจอก็ตาม ถ้าไม่เจอเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาคุยนะคะ มีคนเข้ามาคุยหรือว่ามีคนมาชอบคุณมาจีบคุณ มีคนมานัดเดทคุณนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกเจอแล้วอะแล้วเขายังไม่ให้สถานะ เขาจีบคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เขาชอบคุณอยู่ เขาจะจีบคุณอยู่นะคะ บางคนเขารู้สึกว่าเขายังไม่ให้สถานะ เพราะเขาอยากจีบคุณต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องดูว่าความจีบของเขานั้น เขาได้พูดอะไรที่เป็นผู้ใหญ่กับคุณไหม มีอนาคตพูดบ้างไหม แต่ว่าไม่ได้พูดแบบเพ้อฝัน พูดในหลักของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็ดูหลายๆอย่างประกอบนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันค่ะ เป็นเรื่องของการ ได้เหมือนกับว่า อาจจะเรื่องของงานที่รู้สึกว่าทำมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงการ โยกย้ายตำแหน่งหรือว่าการขยายกิจการนะคะ เช่นธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานอาจจะมีงานหลัก แล้วก็มีงานเสริมเข้ามานะคะ มีงานเสริมที่1 มีงานเสริมที่2 หรือว่ามีอะไรไอเดียใหม่ๆให้คุณได้ทำการขยายกิจการธุรกิจหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของการพัฒนาเรื่องของงานที่จะทำให้คุณได้มีเงินในอนาคตนั่นเองนะคะ การประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นพลัง เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความคิดมากความวิตกกังวล หรือว่าความไม่สบายใจปล่อยวางไว้ก่อนค่ะ หรืออะไรที่ต้องตัดสินใจก็คือคิดด้วยเหตุและผลดีๆ แล้วก็ลุยตัดสินใจเลยนะคะ คือเป็นพลังแห่งไฟทั้งนั้นเลยวันนี้นะคะ The Star ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของการเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีนะคะ การมีชื่อเสียง การได้ทำธุรกิจหน้าที่การงานก็ เป็นไปที่ทางที่ดีนะคะ ประสบความสำเร็จปังแบบนี้นะคะ ขายของขายอาหารก็รู้สึกว่ามีลูกค้าเข้ามาติดนะคะ มีลูกค้าเข้ามาติด มีลูกค้าเข้ามาชื่นชมชื่อเสียงในเรื่องของการทำอาหารอร่อยแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นเรื่องของ งานโปรเจกต์นะคะ ได้งานโปรเจกต์เสนอลูกค้าก็ได้เหมือนกับว่าปากต่อปากอะไรแบบนี้ทำให้รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จนั่นเองในระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่ามีชื่อเสียงในด้านที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้ารู้สึกว่าสนใจอะไรหรือว่าตัวเองชำนาญในทิศทางไหน หรือถนัดในทิศทางไหนจงลุยในทิศทางนั้น เพราะจะทำให้คุณมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนกับว่าปังๆขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ งานนี้ลุยต่อไปได้เลยประสบความสำเร็จแน่นอนจงหาพลัง passion กับตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้ไปงานสังสรรค์นะคะ บางท่านอาจจะได้ออกไปงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ เหมือนกับว่าอาจจะได้ไปไหนกับเพื่อนหรือว่าออกเดทอย่างที่บอกค่ะ ได้พบเจอผู้คนได้เจอผู้คนอะไรใหม่ๆ ได้ connection อะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ บางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าต้องออกไปหา connection ใหม่ๆนะคะ หาผู้คนหาเจอผู้คนใหม่ๆ การได้คุยกับคนใหม่ๆ การได้คุยกับคนที่ไม่เคยเจอหรือออกไปเที่ยวเราได้เจอกับใครคุยกับใคร มันอาจจะได้พลังงานอะไรบางอย่าง หรือ wording คำพูดหรือว่า get idea หรือว่าพลังชีวิตอะไรบางอย่างจากคนที่เราไม่เคยได้พบเจอ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าผู้อ่านไพ่เป็นคนที่ introvert แล้วก็ชอบออกไปท่องเที่ยว พอออกไปท่องเที่ยวปุ๊บก็เหมือนกับว่าพอเราได้คุยกับเพื่อนร่วมทางร่วมทริป ที่ไม่เคยรู้จักกันแล้วไปเจอกัน มันทำให้เราได้เห็นไอเดียชีวิตของเขา แล้วก็ไอเดียมุมมองของเขา มันมีพลังมากๆ แล้วคุณจะได้รับพลังจากคนเหล่านั้น บางทีอาจจะได้เพื่อนนะคะ เพื่อนแท้เพื่อนที่ดีกลับมา หรือว่า connection ใหม่ๆกลับมา เพราะฉะนั้นจงออกจาก comfort zone ของตัวเองด้วย พลังของ การที่รู้สึกว่าอาจจะติดอยู่กับตัวเอง อาจจะติดอยู่กับ comfort zone ของตัวเองแล้วไม่กล้า จงลุย ออกไปนะคะ หา comfort zone ใหม่ๆของตัวเองค่ะ เช่น คุณอาจจะติดอยู่กับ comfort zone เดิมๆมานาน ออกไปหา comfort zone ใหม่ๆของตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้ passion อะไรบางอย่าง การอยากที่จะมีโปรเจกต์หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การกระตุ้นไฟในความฝันของคุณ ความฝันของคุณเป็นยังไง ช่วงนี้เร็วๆนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากที่ทำความฝันนี้ให้เป็นจริงเหลือเกิน มันรู้สึกมีพลังมีอะไรขึ้นมาเหลือเกิน โดยที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกนอยๆลบๆ แต่ช่วงเร็วๆนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่ๆพลังแห่งไฟ พลังแห่งความฝันมาปลุก คุณขึ้นนะคะ ตื่นจากวิญญาณจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงเริ่มต้นและมีพลังในทุกๆวันนะคะ และคุณจะรู้สึกว่าเช้าวันนั้นถ้าคุณมีพลังความสุข คุณจะมีพลังความสุขไปในทั้งวันเลยนะคะ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละวัน เพราะตื่นมาจะทำให้คุณรู้สึกสดใสแล้วก็มีความสุข แล้ววันนั้นมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มันจะโฟลว์มันจะลื่นไหลนะคะ แต่ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอตื่นมาแล้วก็รู้สึกแย่วันนั้นก็จะรู้สึกแย่ติดขัดทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้น energy พลังงานดีๆในทุกๆเช้า และก็ก่อนที่จะนอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วย เช่น เรื่องของการเวียนหัวการปวดศีรษะอะไรแบบนี้นะคะ จงทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ ดูแลสุขภาพป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะคะ อย่างผู้อ่านไพ่คือ เป็นแล้วแล้วก็แก้ไขตอนนี้สุขภาพเริ่มจะแข็งแรงคือแข็งแรง 100% แล้วล่ะ แต่ก็ต้องนะคะมีการจัดสรรปัน manage เวลาที่จะแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็ทำอย่างอื่นๆด้วยในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะเจอหนุ่มนักรักสาวนักรักที่เข้ามาจีบคุณ ที่เข้ามาชอบคุณและจีบคุณอย่างโรแมนติกด้วย บางท่านอาจจะรู้สึกว่าแหมเข้ามาทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวตนของเขานะคะ เพราะพลังงานโดดเด่นในเรื่องของคู่ชีวิต คู่ที่ใช่ การ commitment การเจอคนรักคู่รักที่เข้ามาทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของกันและกัน และเป็นความรักความสัมพันธ์แบบเพื่อน ความสัมพันธ์แบบเหมือนเป็นไฟแบบ เหมือนกับว่าหลงไหลตกหลุมรักรักแรกพบแบบนี้เลยนะคะ แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบจีบแบบโรแมนติกค่อยเป็นค่อยไปเป็น step เลยค่ะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ มากเกินกับเพื่อน แต่ก็มีความเป็นเพื่อนอยู่ มีระยะห่างอยู่ มีระยะของการดูใจพูดคุยนะคะ มีพื้นที่ให้กันและกัน แต่ ระวังเรื่องของบางทีเรารู้สึกว่ามันเป็น soul connection มันดึงดูดมาก มันชอบมาก มันคือคนที่ใช่มากๆ มันจะทำให้เรากังวลและคิดมาก และสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ดึงสติของเรากลับมา แล้วก็สมาธิกลับมานะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน flow ไปกับธรรมชาติของมัน อนุญาต จงอธิษฐานแล้วก็อนุญาตเลยค่ะว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรที่รีบนะคะ เข้ามาหาเราแบบรวดเร็วแล้วก็รีบเกินไปอ่ะ มันน่ากลัวแน่นอน มันไม่ดีแน่นอนนะคะ ให้มันไปช้าๆแต่มั่นคงนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ทำความรู้จักค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ มันอาจจะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังลุยมาระดับหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จอยู่ไม่ไกล แต่อยู่ๆวันหนึ่งมันเกิดประสบความสำเร็จก่อนค่ะ มันเกิดประสบความสำเร็จก่อน มันเกิดปังก่อน เกิดเปรี้ยง เกิดความรุ่งโรจน์ชัชวาลในตัวตนของคุณมากๆ แสงสว่าง มันเข้ามาเงินทองไหลมาหน้าที่การงานมันก้าวกระโดด คือจะมีชื่อเสียงหรือว่าจะเรื่องของงานนะคะ มันจะ เรื่องของงานเรื่องของธุรกิจนะคะ มันก้าวกระโดดเลย ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นจง ทำต่อไปให้เต็มที่ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วก่อนที่คุณจะถึงเป้าหมายที่คุณ plan หรือว่าวางแผนไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการขยับขยายหรือว่าการสร้างตัวตนนะคะ personality branding ของตัวเองสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้นำนะคะ การเรียนรู้ การค้นหาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะ การแข่งขันที่ดีที่สุดคือการแข่งขันกับตัวเราเองนะคะ แข่งขันกับตัวเราเอง แข่งขันกับความคิดของเรา แข่งขันการพัฒนาตัวเราเอง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและไปได้ไกลมากๆ แล้วคุณจะมีความสุขกับการที่คุณพัฒนาตัวเอง แล้วมีความสุขกับตัวเอง เพราะมันจะนำพา energy พลังงานให้คุณรู้สึกว่า ถึงคุณจะไขว่คว้าความสำเร็จ ยังไง หรือคุณจะไขว่คว้าการพัฒนาคนอื่น หรือคุณจะไปดูคนอื่นยังไง สุดท้ายแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง และพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเอง เพื่อก้าวสู่คนใหม่ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ perfect และดีที่สุด เพื่อคุณจะได้ประสบความสำเร็จในตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คนรักคู่รักไม่ต้องกลัวเจอคนที่มีความโรแมนติกเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่คุณต้องอดทนอดใจรอกับบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ใช่จังหวะ timing ของชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ บทเรียนเรียนรู้ในอดีตที่ผ่านมาจะทำให้คุณสอนให้คุณได้รู้ว่า อะไรจะทำให้คุณตัดสินใจยังไง อะไรที่คุณเจอแล้วคุณรู้สึกยังไง การประทับใจในเดทแต่ละครั้งอะค่ะ ในเดทแต่ละเดทอะไม่เหมือนกันนะคะ เช่นเดทนี้รู้สึกแบบนี้นะคะ เดทนี้รู้สึกแบบนี้ เดทนี้เป็นแบบนี้ เจอคนลักษณะแบบนี้ เราสามารถที่จะ list หรือว่าที่จะจดจำในเดทแต่ละเดทได้ ว่าเราไปเจอคนแบบไหนมา อายุประมาณนี้เป็นอย่างนี้ แต่งตัวไลฟ์สไตล์แบบนี้ คือรู้จักช่างสังเกตนะคะ ไม่ว่าเรื่องของคนรักคู่รักหรือว่าการงานธุรกิจ หรือว่างานเสริมที่คุณต้องการ ต้องช่างสังเกตตัวเราเองด้วย ช่างสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามไปในใจด้วยว่า เอ๊ะ มันจะยังไงนะ มันจะเป็นไปได้ไหม มีเหตุและผลให้มากๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีเหตุและผล พัฒนาทั้งความคิด ความรู้ความสามารถ คุณจะรู้สึกว่า เติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่ง นิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น สามารถ control จัดการได้ทุกอย่างนะคะ มีบริวารมีลูกน้องนะคะ ใครที่เป็นนักธุรกิจมีบริวารมีลูกน้อง มากมายที่ต้องจัดการ ยิ่งต้องนิ่งให้ได้ เข้มแข็งให้ได้ มีเหตุผลให้ได้ ใจเย็นให้มากพอ แล้วคุณก็จะมองออก เมื่อคุณนิ่ง นิ่งปุ๊บสายตาคุณมองไปเลยลูกน้องแต่ละคนบริวารกี่คนต้องจัดการยังไง คนนี้เข้าหายังไง คนนี้พูดยังไงนะคะ มีไลฟ์สไตล์แบบนี้นั่นคือความเป็นผู้นำที่ไต่เต้าระดับอีกแบบหนึ่งที่คุณจะเติบโตในองค์กรที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่าหลายๆท่าน รู้เลยว่ามีบริวารหรือว่าคนดูแลเยอะแยะมากมาย และต้อง control ต้องจัดการกับคนต้องอยู่กับคนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นประสบการณ์จะทำให้คุณได้เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็ เติบโตในเรื่องของความคิดบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะ พัฒนาต่อไปในอีก step หนึ่งด้วยนะคะ ก็ลดความอึดอัดไม่สบายใจบางสิ่งบางอย่างลงนะคะ นี่คือไพ่แห่งพลังงาน passion ไฟที่มีความมีพลังความหลงใหลและความมีเสน่ห์แล้วก็การลุยการสู้กับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาซึ่งการประสบความสำเร็จนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดูว่า ถ้ามี พลังมี passion มีไฟขึ้นมาเยอะนี่ผู้อ่านมันก็จะพูดในเรื่องของ ความท้าทายนะคะ อาจจะมีอะไรท้าทายมาใหม่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะคิดมากกับสิ่งท้าทายนั้นนะคะ คิดมากกังวลกับสิ่งท้าทายนั้นว่ามันจะทำไปได้ไหม แต่ก็ต้องลุยค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้ผจญภัยและพบเจอ เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้น The Star ความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาในชีวิตนะคะ ชื่อเสียงการประสบความสำเร็จแบบปังๆ การเริ่มต้นใหม่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงคุณจากคนที่รู้สึกว่าจากมีเสน่ห์อยู่แล้ว สวยอยู่แล้ว หล่ออยู่แล้ว บุคลิกภาพดีอยู่แล้ว กลายเป็นออร่าดูดีมีเสน่ห์นะคะ ออกกำลังกายก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมานะคะ มีคนรักก็คนรักมาส่งเสริมทำให้คุณยิ่งสวยยิ่งดูดี ยิ่งดูเด็กนะคะ ถ้าทำงานนะคะ ทำธุรกิจหน้าที่การงานก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ ยิ่งดูดีเหลือค่า ยิ่งมีคุณค่าในตัวตนของตัวเองมากขึ้นเลยนะคะ นี่คือ คลิปนี้ที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ เรามาดูพลังงานนะคะของคลิปวิดีโอนี้ด้วย Oracle ค่ะสำหรับนี้ค่ะ ขอไพ่สำหรับนี้ Marriage ค่ะ การแต่งงานรอคุณอยู่นะคะ งานแต่งงาน งาน Wedding รอคุณอยู่นั่นเอง ไม่ว่าคุณจะปรารถนาคนรักคู่รักแบบไหน การ Commitment นะคะ การเฉลิมฉลองเรื่องของการแต่งงาน การขยับสถานะความสัมพันธ์กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ เห็นไพ่ทั้งหมดเลยนะคะ บางท่านอีกไม่นานคุณอาจจะได้ขยับสถานะกับเขาเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วง ปีนี้แหละนะคะสำหรับบางท่านก็ถึงเวลาที่คุณจะได้ commitment จะได้มี งานเฉลิมฉลอง งานวิวาห์ที่รอคุณอยู่นะคะ September นะคะ ราศีกันนะคะ บางท่านดีลกับคนที่เป็นธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุ น้ำนะคะ Younger Woman นะคะ สาวน้อยที่น่ารักนะคะ คุณอาจจะดีลกับใครที่เขาอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือมากกว่าก็จะมีความเป็น ผู้ใหญ่มากๆอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่า คือถ้ามากกว่าก็จะมีความเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย Success ค่ะ การประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ กับคนรักที่จะเข้ามาบางท่านได้ออกเดทกับใครที่เป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่น แล้วก็ดูดีดูใจดีเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ขออีกคำตอบนางฟ้าค่ะ ขอคำตอบนางฟ้าสำหรับคลิปนี้ สิ่งที่คุณรอคอย In the next few weeks นะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การสื่อสารนะคะ communicate clearly ใครที่รู้สึกว่ากำลังอึดอัดอะไร การติดต่อสื่อสาร การพูดคุยนะคะ มันจะคลี่คลายนะคะ มันจะชัดเจนขึ้นนะคะ ในไม่กี่อาทิตย์นี้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีได้ออกเดทได้พูดคุย หรือว่าการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะคลี่คลายอีกไม่นานนี้นะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ นี่คือคลิปพลังงานของทุกๆคนค่ะ หรือว่าการเริ่มต้นเรื่องของการงาน เริ่มต้นเรื่องของการ เจอทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่กำลังเข้ามาเป็น ไอเดียเป็นพลังหรือโปรเจกต์ใหม่ของคุณ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้และอีกไม่กี่อาทิตย์คุณอาจจะได้เห็นผลลัพธ์กับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ การสื่อสารสำคัญ การพูดคุยสำคัญนะคะ มีเหตุและผลไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ